ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคเจริญ
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวค่ะ พอดีได้เขามาตรงเมืองร้อยเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวโหวตค่ะ พี่น้องโหวตร้อยเอ็ดสร้างแล้วเราสิพาพี่น้องไปเที่ยว อ่ะพี่น้องเขาไปน้ำกันเนาะค่ะพอดีมื้อนี้วันเกิดค่ะพี่น้องก็เลยพาลูกมาเที่ยว พาพี่น้องเขาไปเที่ยวน้ำกันค่ะเพราะท่านได้เคยมาเที่ยวจังเทือคือกันค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเขาไปเบิ่งข้างในว่ามันเป็นจังไดเนาะค่ะ พี่น้องไป น้องภูมิใจงานออกนาแล้วค่ะก็พอ <laughs> มาเที่ยวหลายหลายค่ะ มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันค่ะ สูงใหญ่ แลนด์มาร์คร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> เราไปดูกันพี่น้องคะว่าข้างในสิเป็นจังไดเนาะค่ะ เคยเห็นแต่เพิ่นถ่ายลงเฟซเจ้าของก็บ่เคยมาจ้าเทื่อคือกันค่ะ ขอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ในเด้อค่ะเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเที่ยวเนาะค่ะ เอาภูมิใจ
สวัสดีครับก่อนแล้ว
จ้าเดี๋ยวพึ่งลูกสวัสดีครับก่อน
มานี่ลูกไปไปเที่ยวโบสถ์ลูก
สวัสดีครับ อ่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องนี่
จะต้องถ่ายกล้องหน้าไป
นี่พาพามาเที่ยว หอโหวตพี่น้อง หอโหวตร้อยเอ็ด มันเกิดแม่น้องภูมิใจเขา มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องผู้ใดผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้ครับผม เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
ไหนรอแม่ก่อนใช่
เราไปพร้อมแม่ลูก โอม นี่ครับ มาตรการการเข้าชมโบสถ์พี่น้อง
ค่ะ
ซ้ายมือนะครับเดินตรงไปซ้ายมือครับทางเข้าจำหน่ายตั๋วเข้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ เดินผ่านเข้าไปเลยครับผ่านเครื่องอินฟราเรดเข้าไปเลย
ใช่
เดินผ่านเข้าไปเลยนะครับ
แล้วพี่น้องนี่ก็เข้ามาข้างใน ศูนย์โหวต พี่น้องจำหน่ายตั๋วครับผม ผู้ใดผ่านมาก็ แวะมา แวะมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศ บรรยากาศภายในครับ ชมบรรยากาศพี่น้อง ภายในก็ โอ้ ขึ้นทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ้อม
ฮะ
เสียบัตร
อ๋อ
บัตรผู้ใหญ่ห้าสิบบาทค่ะ ผู้เล็กคนละห้าสิบค่ะเด็กน้อยแล้วเด็กเด็กสี่สิบบาทค่าตั๋วค่ะค่าตั๋วเขาส้มค่ะตอนนี้เสียเงินเนาะค่ะ ผู้ใหญ่ห้าสิบค่ะพี่น้องป้าเข้าไปเบิ้งน้ำกันค่ะ ค่ะ ถูกปะ
เนี่ยภายในพี่น้อง แวะมาเที่ยวกันได้เด้อพี่น้อง
การทำของแก
นี่พี่น้อง
ไปด้วย
ภูมิใจรอพ่อก่อนภูมิใจ ให้ลูกไป นะครับพี่น้อง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วพี่น้อง
พี่น้องค่ะพี่น้องจะมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดสันค่ะพี่น้องจุดชมวิวจะอยู่จุดที่สามสิบเอ็ดค่ะชั้นที่สามสิบเอ็ด จุดชมวิว จังหวัดร้อยเอ็ด
นี่พี่น้องจุดชมวิว
เดินอ้อม
สวยงาม วิวเมืองร้อยเอ็ดพี่น้อง
อ้อมเดินอ้อม
พี่น้อง
ใจมาก
มาเดินชมกันครับ พี่น้องเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นบึงพลาญชัยค่ะพี่น้องห้องน้ำใสจะเป็นสีเขียว น้ำใสจะเป็นสีเขียวพี่น้องน้ำทะเล มันจะเป็นเกาะกลาง จะเป็นเกาะกลางบึงพลาญชัยค่ะ โอ้ วิวเมืองร้อยเอ็ดงามไปดีค่ะพี่น้อง
นี่พี่น้อง
เมืองสีก็งามไปดีเนาะ บึงพลาญชัย น้ำใสพี่น้องเออใสจะเป็นสีเขียว
นิ่มดีว่ะ สบายดีกว่า มีที่มีที่ให้นอนด้วยพี่น้อง สบาย
จะวิ่งขึ้นข้างบนอีกค่ะพี่น้อง อันนี้ขึ้นไปอีกสี่ชั้นค่ะ จะเป็นสกายวอล์คค่ะพี่น้อง มาถือจับลูก ค่ะพี่น้องขึ้นไปค่ะ อันนี้จะเป็นทางยางขึ้นย่างเดียวค่ะพี่น้อง เขาขึ้นมาที่ชั้นที่สามสิบเอ็ดเราจะมีต่อขึ้นไปอีกสี่ชั้นค่ะ พาพี่น้องขึ้นไปเบื้องน้ำกัน ทางขึ้นค่ะ ไปดูน้ำกันค่ะ โอ้ สวยๆค่ะ เดี๋ยวฮอดหมองเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ เพราะเพราะว่าขึ้นไปอีกสี่ชั้นค่ะพี่น้อง
เสมอมันคือเก่า ให้ซุมพวกหมู่เจ้าสำบายบางให้สุขเย็น อันว่าเวรภัยร้ายให้หมดไปได้โชคใหญ่
โอ้พี่น้องตกแต่งสวย
ซุมไปมาก็ให้ได้โดยด้ามดังกัน คันนอนฝันหลับนั้นให้เงินพันไหลมาสู่ ถึงยามตื่นให้เงินแสนส่งอยู่สู่ล้นอั่งเรือน
ตกแต่งสวยงามเลยค่ะ
วันปีเดือนให้เจ้ายืนยาวมั่นพันปีอย่าได้ลา
พี่น้องนี่ก็อยู่ชั้นที่สามน่าจะสามสิบสามหรือเปล่า เป็นสกายวอล์ก เนี่ยพี่น้องเป็นสกายวอล์กครับ น่าจะหนาหลายมิลอยู่ นี่พี่น้อง น่าจะหนาเกินสิบเอ็ดมิล นี่นะพี่น้องบรรยากาศ
ใจไปว่าลูกไม่ให้เข้าไป
ดูบรรยากาศนะครับ
ถ่ายไปไปถ่ายอะไร
ครับพี่น้อง มาดูนี่คือสกายวอล์คครับพี่น้อง เป็นกระจกใส อยู่ประมาณสามสิบสี่สามสิบห้าชั้น
ไหน
มาเร็ว
เราก็ใจ
เด็กไม่กลัวเด็กไม่กลัว
No.
ไม่หักหรอกเดินเดินไม่หักเลยไม่หักไม่ตกไม่ตกลองเดินดูดิไม่ตกไม่ตก
เดินไปแต่ลูกไม่หักไม่หักจ้ะเออเดินไปเลย
เห็นไหมเขาเขากล้าได้ หนึ่งหนึ่งพันกิโลต้อง
ใจไปว่า โอ้ยแม่ว่ากล้าเข้าไปดอกค่ะพี่น้องแม่ พี่น้องภูมิใจว่ากล้าแม่น้องภูมิใจว่ากล้าเข้าไปย่าน พี่น้องลงมาแล้วค่ะ ทั้งหมดมีสามสิบห้าชั้นเนาะค่ะ พี่น้องอันนี้ชั้นสามจะเป็นจำหน่ายผ้าพื้นเมือง ผ้าสาเกตนคร ชุดนี้คือสวย ชุดสวยๆ ขายสินค้าขายของฝากขายขนมขายเสื้อผ้า เสื้อร้อยเอ็ดค่ะ นี่จะเป็นกระเป๋าขายค่ะพี่น้อง กระเป๋าลายไทยสวยๆ
ค่ะกระเป๋าลายไทยสามร้อยห้าสิบบาททุกใบเลยค่ะ
ใบละสามร้อยห้าสิบค่ะ <laughs> แม่ค้าก็สวยแม่ค้าก็สวย
ทุกใบเลยนะคะ
มาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ดเด้อค่ะ
มี คิตตี้ด้วยค่ะ ร้อยเอ็ดนะคะ ชั้นสามหอโหวตชั้นสามนะคะ
<laughs>
มีรางวัลด้วยนะคะ รางวัลกลับบ้านด้วย
มีรางวัลที่หนึ่งน้ำค่ะพี่น้อง ชั้นสามจะมีของขายหลายเลยค่ะ หมวกก็มี เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนาะค่ะบัดนี้ ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืด ตรงนี้จะเป็นประตูสาเกตนครค่ะพี่น้องลงมาข้างล่างแล้ว สาเกตนครวันนี้สิพาพี่น้อง ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจะอยู่ฝั่งนู้นเนาะค่ะใกล้ๆกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพ้อกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนาะค่ะ
นี่พี่น้องนี่ลง นี่บรรยากาศนี่ลงมาจากโบสถ์แล้วพี่น้อง โบสถ์สูงๆพี่น้อง นี่วันเกิดแม่น้องภูมิใจพี่น้อง พามาทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลา มาดู พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ น้ำจืดพี่น้อง ดันเข้าไปหลบ นี่ก็พิพิธภัณฑ์ นี่ผ่านทางนี้หรอก นี่พี่น้องบรรยากาศภาพ นี่พี่น้อง
ใจพวกไป ปลาฉลาด
นี่พามาเบิ่งปลาพี่น้อง
ปลาสวาย ปลาสวายพี่น้อง
ดูปลาน้ำจืดกัน
ครับครับ อะไรลูก นี่ปลาแรด
สวายเผือกเนี่ย
ก็หลูเห็นว่าปลาแรดเนาะ
ไม่ใช่ตู้มันไม่เหมือน ปลาแรดข้างใน นี่ก็เป็นอุโมงค์ปลาพี่น้อง
ได้ไหมมัน มันเข้าบนหัวแก
อืม ปลาบึกตัวใหญ่สุดตัวใหญ่พี่น้อง
ปลาไงหรือว่าปลาฉลามแพนด้ามาดูปลา ฉลาม
ปลาเลยจะได้เห็นปลาด้วยลูก ดูตรงนู้นลูก
ครับมานั่งพี่ครับ
มาตรงนี้ครับไป
มาลูกมานั่งพี่ครับขอบคุณมานั่งพี่ครับ
มาพี่น้องชมปลาปลาเทพา พี่น้อง
คือปลาสวายเลย มันปลาสวายเลย
ชมปลาไปเพลินๆพี่น้อง
ปลาอัลปลาอัลลิเกเตอร์
นี่ปลาอะไร
อะไร
ปลาแรด นึกว่าแต่ปลานิ่น ไม่เห็นกล้องไม่เห็นกล้อง ไม่เห็นกล้อง
เฮ้ยมันจะกัดมันจะกัดฉัน
ไปครับพี่น้องเราพาไปให้อาหารปลา อาหารนกอาหารปลาพี่น้องไป ให้อาหารนกพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง อะ บึงพลาญชัยพี่น้อง บรรยากาศเส้นบึงพลาญชัยครับ นั่งเรียบร้อยเนาะ ภูมิใจนั่งเรียบร้อยจังวะ นะทำขับเพียบเลย ขับเพียบให้อาหารเลย ปลาตัวใหญ่พี่น้อง น้องให้อาหารปลา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เราเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาทำบุญวันเกิดแม่น้องภูมิใจครับผม พาพี่น้องมาทำบุญให้อาหารนกอาหารปลาพามาขึ้นโหวตด้วยพี่น้องไม่เคยมาขึ้นเนาะ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
คร
คัลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
บายพี่น้อง
บายนี่ผมก็ให้อาหารปลาด้วยพี่น้อง